อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพอดีแวะผ่านมาเข้ามาทักทายเฉยๆอะว่าแต่คุณพ่อเป็นไงบ้าง
อ๋อ นี่ก็กำลังฝึกให้พ่อพูดอยู่เลยค่ะ แต่วันเนี้ยพ่อไม่ให้ความร่วมมือเลย
อืม อืม สวัสดีครับคุณพ่อครับเป็นไงบ้างครับผม เห็นว่ากำลังฝึกการพูดอยู่ใช่ไหมครับ อืม ไปงั้นเดี๋ยวขอคุณพ่อชันตัวขึ้นอีกนิดนึงนะมาขยับ พยายามขยับตัวอีกนิดนึงไป ผมเข้าใจดีนะครับ ว่าคุณพ่อไม่ได้อยากรู้สึกป่วย ไม่ได้อยากให้ใครมองว่าเราช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ไม่ว่าใครก็อยากถูกปฏิบัติเหมือนคนทั่วไป แต่ขอให้พ่อเข้าใจนะครับ ว่าที่ผมมาช่วยเนี่ย ไม่ได้มองว่าพ่ออ่อนแอ หรือไม่ปกติเลยนะครับ แค่อยากให้คุณพ่อ กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิม เท่านั้นแหละครับผม
อยาก อยากล่ำบึก
เอาแบบนั้นเลยนะคุณพ่อ
อืม
มาเดี๋ยวผมสอนออกกำลังกายเอาแบบ ลำบึกแบบผมนะ
อืม
โอเคไหมไปไปออกกำลังกายกันครับ
ผู้ป่วยที่มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนั้น แรกๆจะไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายในส่วนที่อ่อนแรงนั้นได้เลย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเคลื่อนไหวอวัยวะส่วนนั้น เพื่อป้องกันการยึดติดของข้อและการหดรั้งของกล้ามเนื้อครับ ซึ่งส่วนนี้ควรเป็นหน้าที่ของญาติๆและผู้ดูแล เรียกว่าการออกกำลังกายแบบ passive การเคลื่อนไหวที่ถูกต้องนั้นจะสามารถป้องกันอาการข้อยึดและภาวะแทรกซ้อนได้ด้วยครับ การออกกำลังกายโดยผู้ดูแล เริ่มจากส่วนของแขนในท่านอนหงาย เราจะเริ่มจากหัวไหล่ ข้อศอก ข้อมือ และนิ้วมือครับ เริ่มที่ท่าแรก ยกแขนข้างที่อ่อนแรงไปข้างหน้าช้าๆ ไปทางนิ้วหัวแม่มือ จนถึงจุดที่รู้สึกตึง หรือแขนแนบหู จากนั้นค่อยๆกลับลงมาที่เดิม ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ท่าที่สอง กางแขนข้างที่อ่อนแรงไปด้านข้างช้าๆ จนถึงระดับหัวไหล่ แล้วยกแขนต่อจนแขนแนบหู จากนั้นกลับมาที่เดิม ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ต่อไปเป็นท่าข้อศอก ท่าที่หนึ่ง เป็นท่างอและเหยียดศอกครับ ให้จับที่มือและรองข้อศอกของคนไข้ งอแขนไปทางหัวไหล่ และเหยียดกลับมาอยู่ในท่าเดิม ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งครับ ท่าที่สอง ท่าหมุนลูกบิดประตู ใช้มือข้างหนึ่งจับที่มือคนไข้ และมืออีกข้างรองที่ข้อศอก หมุนมือให้ข้อศอกหมุนไปมา คล้ายเวลาหมุนลูกบิดประตู ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งครับ ต่อไปเป็นท่าสำหรับข้อมือ งอศอกตั้งฉาก มือหนึ่งจับที่มือคนไข้ อีกมือหนึ่งจับประคองบริเวณข้อมือ ขยับกระดกข้อมือคนไข้ขึ้นและลง ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งครับ ต่อไปเป็นท่าสำหรับนิ้วมือนะครับ ท่าที่หนึ่ง ใช้มือหนึ่งจับนิ้วโป้ง และอีกมือหนึ่งจับสี่นิ้วที่เหลือ ขยับให้นิ้วมือกำและแบ โดยให้สี่นิ้วอยู่ด้านใน และนิ้วโป้งอยู่ด้านนอก เวลาแบมือให้กางนิ้วโป้งออกก่อน จึงกางนิ้วที่เหลือให้แบออกครับ ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง นิ้วมือท่าที่สอง ใช้มือค่อยๆแยกนิ้วแต่ละนิ้วออกห่างจากกัน คล้ายลักษณะของการนับไพ่ แยกครบทุกนิ้วจึงนับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ต่อไปเป็นการออกกำลังกายโดยผู้ดูแลในส่วนขานะครับ ในท่านอนหงาย เริ่มจากต้นขา หัวเข่า และข้อเท้า เริ่มกันที่ท่าแรกครับ ใช้มือหนึ่งจับข้อเท้าของคนไข้ อีกมือหนึ่งรองหัวเข่า ค่อยๆยกขาขึ้นในแนวตรง จนขาตึง จากนั้นกลับมาในท่าเดิม ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ต้นขาท่าที่สอง ใช้มือหนึ่งจับข้อเท้าของคนไข้ ส่วนอีกมือหนึ่งรองหัวเข่า ค่อยๆแยกขาของคนไข้ไปด้านข้างจนตึง จากนั้นกลับมาในท่าเดิม ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ต้นขาท่าที่สาม จับด้านบนของต้นขาและหน้าแข้ง หมุนทั้งขาไปทางซ้ายและขวา จึงนับหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ต่อไปเป็นท่าสำหรับหัวเข่านะครับ ท่าที่หนึ่ง ตอนยกใช้มือประคองหัวเข่าของคนไข้ อีกมือหนึ่งออกแรงยกที่ใต้ส้นเท้า ให้หัวเข่างอขึ้นหาลำตัว ตอนลงเปลี่ยนมือที่ประคองเหนือเข่ามาประคองใต้เข่าเพื่อป้องกันแรงกระแทกตอนลง ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ต่อไปเป็นท่าสำหรับข้อเท้าครับ ใช้มือจับบริเวณส้นเท้า ให้ท้องแขนแนบไปกับฝ่าเท้าของคนไข้ ออกแรงดันฝ่าเท้าขึ้นและกลับมาที่เดิม ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง เมื่อผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวตัวเองได้บ้างแล้ว ต้องพยายามกระตุ้นและฝึกให้ผู้ป่วยออกกำลังกายด้วยตนเอง เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหรือ Active นั่นเองครับ โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือ ให้ผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตัวเองในการทำกิจวัตรประจำวันให้ได้มากที่สุดครับ เริ่มจากท่าที่ง่ายๆก่อน แล้วค่อยเพิ่มความยากขึ้นทีละน้อย จะช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยได้ด้วยครับ เริ่มจากท่านอนหงายก่อนนะครับ ท่าที่หนึ่ง นอนหงายโดยใช้มือข้างที่มีแรง จับพยุงบริเวณข้อมือหรือประสานมือ แล้วยกแขนขึ้นและลงช้าๆ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต วันละ สองถึงสาม เซตครับ ท่าที่สอง ใช้หมอนรองใต้เข่า จากนั้นให้ผู้ป่วยพยายามเตะขาขึ้นและลงช้าๆ ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ต่อไปเป็นท่านั่งครับ เริ่มที่ท่าที่หนึ่ง ให้ผู้ป่วยนั่งหลังตรง เท้าทั้งสองข้างติดพื้น จากนั้นให้ประสานมือ พยายามยกแขนขึ้นและลงช้าๆ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต วันละ สองถึงสาม เซตครับ ท่านั่งท่าที่สอง ให้ผู้ป่วยนั่งหลังตรง เท้าทั้งสองข้างติดพื้น จากนั้นประสานมือ พยายามบิดลำตัวไปซ้ายและขวาสลับกัน ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต วันละ สองถึงสาม เซต เช่นกันครับ ท่านั่งท่าที่สาม ให้ผู้ป่วยนั่งหลังตรง เท้าทั้งสองข้างติดพื้น มือจับพยุงด้านข้าง แล้วยกขาขึ้น ลงทีละข้าง ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต วันละ สองถึงสาม เซต ท่าสุดท้ายนะครับจะเป็นท่ายืน ท่านี้จะสำหรับผู้ป่วยที่ยืนได้เท่านั้นครับ ผู้ป่วยยืนในราวคู่ขนาน เครื่องช่วยเดิน หรือมีญาติคอยจับพยุง ให้ยกขาขึ้น ลงทีละข้าง หรือสลับข้างอย่างช้าๆ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต วันละ สองถึงสาม เซตครับ